สวัสดีครับ พี่ควอนตัมนะครับวันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม solidworks นะครับ อันนี้เป็น วิดีโอสุดท้ายของ part นี้นะครับ ก็คือการเอา ชิ้นงานมาประกอบกันนะครับ วิดีโอก่อนหน้านี้เราได้ ลองทำกันไปแล้วนะครับ ก็จะมีชิ้นที่หนึ่งนะครับตัวนี้ แล้วก็ชิ้นที่สอง นี้เราก็จะมาประกอบกันโดยการมาใส่น็อตนะแล้วก็จะทำ drawing ด้วยนะครับ แล้วก็ new part ขึ้นมาเป็น Assembly โอเค browse ไฟล์ที่เราเก็บชิ้นงานมา เวลาลากให้ ตาม drawing เลยนะครับเนี่ย base แล้วก็ sheet ถ้าเราไปลากขึ้นอย่างนี้มันจะชีตมาก่อน มันจะ fix ที่ชีตนะครับ หรือเราจะคลิกที่ run ก็ได้ แล้วก็มาเปิดอีกก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ นี่ก็ลากตามลำดับ นะเวลามามันก็จะมา อันที่เราเลือกก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ตัว base นะตัวชีตนะครับ โอเค เดี๋ยวย่อแบบสักหน่อยนะครับ ถ้าเราดู จากแบบนะครับ ก็จะเห็นว่า มันแค่นำมาประกอบกันโดยตรงนี้มันจะใส่น็อต ก็จะเห็นว่ามีรูกับรูตรงนี้ ก็แค่ นำมาใส่กัน อันดับแรกนะครับ เราก็อาจจะให้ด้านนี้นะคลิกที่ผิวนี้กับเมท <coughs> ไปคลิกที่คำสั่งเมท เดี๋ยวว่ามันเลือกแล้วเพราะเราคลิกตรงนี้ หรือถ้าเรายังไม่ได้คลิกตั้งแต่แรกนะครับ เราคลิกเมทเราก็มาคลิกที่หลังได้นะ โอเคการเมท อ่าการผิวนี้มันตรงกันนะครับ เนี่ย นี่ผิวนี้มันก็จะอยู่แนวตรงกันแหละ หรือว่าคลิกขึ้น ขึ้นลงไม่ได้นะ อันนี้ที่เราเห็นไม่ได้ขึ้นลงนะครับ นี่มันไปนู่นนะครับ แต่มันยังอยู่ในระนาบเดียวกันนะ เดี๋ยวกลับมา นั่น ไกลเลยคราวนี้ เนี่ยมันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ พอเราเมทแล้วว่าให้ผิวนี้มัน อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ โอเค ไปทำไงก็ให้ผิวนี้ ประกบกับผิวนี้ อ่า มันก็จะหันกลับมา เรียบร้อย คราวนี้มันจะอยู่ในแนวนี้ละ แนวนี้ขึ้นลงไม่ได้นะเนี่ย คลิกเมาส์ขึ้นลงมันไม่ได้ เพราะเราเมทไปแล้วว่าให้มันเสมอกับผิวนี้กับผิวนี้เห็นไหม นี่ โอเค ต่อไปนะครับ เราเมทรูเลย ก็ให้รูนี้ นี่คลิกที่ผิวตรงนี้นะ ผิวด้านในก็ได้ หรือผิวตรงนี้ก็ได้ เนี่ย แล้วก็คลิกเลือก concentric concentric คือจุดศูนย์กลางร่วมเหมือนกัน อ่า ติ๊กถูก อ่า ลองของด้านหน้าสิ โอเค มีอันนี้ไม่ได้ โอเค นี้ติ๊กถูกไปก่อน วิธีการแก้ไขนะ ตอนแรกก็มาเช็คดูทีละชิ้นก่อนว่ามันตรงตามแบบที่เราทำไว้ไหมนะครับ ตรงตามแบบที่เราทำไว้ไหมนะครับ ก็คลิกขวาที่ชิ้นงานแล้วก็ Open Part นะก็จะได้ชิ้นนี้มา คลิกเราก็ไปดูที่แบบ โอเคแบบเออตรงรูเมื่อกี้ไม่ตรงกัน อ่าก็มาคลิก มาเอาเมาส์มาลากลากดูก็ได้ อ่าพอมาตรงนี้มันเกิดส้มๆที่บริเวณนี้แสดงว่า ตรงไอ้ตัวนี้เป็นการเจาะรูอ่าก็ edit sketch ดูซิว่าเราตรงไหมเวลาเราทำโอเคตรงนี้หก หกอ่าตามนี้ขึ้นไปหกขึ้นไปหกอ่าตรงอยู่นะครับนะตรงอยู่นะ สามจุดห้าตรงนี้ห้าอ่าตรงนี้ห้าตรงนู้นหกตรงนี้หกโอเค ตรงนะครับ ตรง ตรงแปลว่ามันไม่น่าใช่ชิ้นนี้นะมันก็ปิดไป ถ้าไม่ตรงก็แก้นะไอเช็คชิ้นนี้นะถ้าเห็นรูมันโอเครูมันเอียงไปทางนี้ เพราะว่าน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับแบบเราละโอเคขึ้นไปที่พัดพัดนี้นะเออรูเอาเมาส์ไปวางโอเครูนี้เห็นนะพอเอาเมาส์ไปวางดูคำสั่งนี้คือการเจาะรูพวกนี้เราก็อันนี้ไม่ใช่ถูกไหมนี่นะอ่าลอง edit sketch ดูเมื่อกี้ไอ้รูตรงนี้ตรงละห้าห้าแต่อันนี้ยังหกอยู่เลยแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาดละเหมือนฝั่งเนี้ยแบบมันไม่ได้เผื่อความหนาของไอ้ตัวนี้ไงที่มันมามาประกอบตรงนี้นิดนึงนะครับทำให้รูมันอาจจะไม่ตรงอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองเดานะครับลดไปฝั่งละหนึ่งแค่ห้าที่เพิ่มเป็นยี่สิบห้าโอเคทุกๆเนี่ยอ่ะกดเซฟ กดเซฟ <coughs> เมื่อกี้มันขึ้นว่าจะให้เปลี่ยนแปลงแบบไหม เราลองมาดูที่ Assembly ตัวนี้ โอเค เห็นว่ามันตรงแล้วนะครับ ตรงแล้ว โอเค ไปที่ชีตตัวนี้สิ ให้นักศึกษาเลือก bolt bolt ก็คือตัวน็อตตัวผู้นะ เทียบให้เหมาะสมกับเงื่อนไข โอเค มีจำนวนสองชิ้น เออไอ้รูตรงนี้เขาบอกไว้ตรงนี้ใช่ไหมนี่ โอเคว่า measure deep depth นะครับแปลว่าความลึก face ระยะเกลียวสิบ โอเค งั้นก็ไปเปิดแคตตาล็อก แคตตาล็อก ตอนแรกยังไม่มีนะ เนี่ยไปคลิกที่ตรงนี้ก่อน จากนั้นก็ add in มา add in แล้วก็ไปเลือกที่ bolt ก็คือมันจะมีหลายคำสั่งเนี่ย ไปเลือกหน่วย เอ เอ็น เอส ไอ metric นะครับ คลิกที่ bolt แล้วก็ลองดู โอเค expose ไหม ฝาตรงนี้ก็พอได้นะ อันนี้ถ้าเราดูที่แบบ จากด้านข้างมันเหมือนมีแผ่นนิดนึง แต่ว่าไอ้มันน่าจะเป็นไอ้ลักษณะแผ่นอย่างนี้ จริงๆเขาบอกให้เลือกได้ที่เราต้องการเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็ จริงๆมันก็ได้นะ แต่ก็อาจจะไม่สมจริง อันนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องกลัว นี่ไม่ใช่ละ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเลือกอันนี้แล้วกัน ก็ลากมาคลิก คลิก ลากมา โอ้ แต่มันเป็นตรงนี้ ไม่เอา ไม่ชอบ หรือเราจะใช้ก็ได้นะ พี่แค่อยากให้มันได้เต็มเต็มนี่อืม อันนี้ก็ได้นะ โอเค ลองดู โอเค ไม่มีแหว่งตรงนี้ ไปปักหวังว่าจำได้นะครับ ก็คือ เอ็ม สอง เอ็ม สอง ก็คือระยะ ระยะสิบ ระยะเทสสิบ โอเค จบละนะ ใครจำไม่ได้ก็ไปดูตรงนี้ เนี่ยนะ เดี๋ยว major diameter แปลว่าเส้นผ่านศูนย์กลางสองก็คือ เอ็ม สอง ความลึก แล้วก็ระยะเกลียวสิบ สิบ โอเค จบ depth ตรงนี้ก็คือ range ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวปิดไป ก็ติ๊กถูก โอเค อันนี้ถ้าให้มันสวม auto อย่างเงี้ยเห็นว่าไอ้ตัวแหวนตรงนี้มันหุบเข้าไปเลย เห็นไหมมันขึ้นรอยสีฟ้าอย่างเงี้ย มันแปลว่ามันจะ auto เรา mate เองก็ได้ อ่ะ คลิก อยากได้กี่ชิ้นก็คลิกคลิกเอานะ โอเค mate เองนะครับ เอาให้มัน ที่ลากให้มันมาห่าง กับตัวชิ้นงานก่อนนี่ ไม่งั้นมันจะเป็นกรณีนี้ อ่ะสมมติว่าพี่เอา คลิกผิว mate ผิวด้านใน นี่กลับด้านเนี่ยจะเห็นว่ามันไปอยู่ข้างในเนื้อชิ้นงานบางทีมันไปอยู่ข้างในเนี่ยเราก็ขยับอะไรไม่ได้ งั้นพี่ก็เลยก็บอกให้ขยับออกมาก่อนตรงนี้นะครับ อ่ะสมมติว่าตรงนี้มันก็ได้อยู่นะ อ่ะติ๊กถูกไป อันนี้เราก็เลื่อนเอาไว้ฝั่งนี้ อ่า ที่ที่เราเมทระหว่างผิวนี้กับผิวด้านในก็คือมันตรงกันเห็นว่ามันขยับขึ้นซ้ายลงไม่ได้มันก็อยู่ในแกนเดียวกันนะครับ ต่อไปเราก็บอกว่าคลิกเมทตรงนี้ คลิกที่ผิวตรงนี้กับผิวด้านนี้ ให้มันสัมผัสกันติ๊กถูก โอเคก็ได้แล้วนะ ไปผิวนี้ ผิวด้านใน กลับด้าน เนี่ยมันไปอยู่ด้านในนะมันไปอยู่ด้านใน ทีนี้วิธีก็ติ๊กออกมาก่อน อาจจะให้มันไปอยู่ไกลๆลากให้มันไปอยู่ไกลๆ อย่างนี้นะ เอาใหม่ ก็คลิกที่ผิว มันติดขอบ delete ทิ้งไป ตรงนี้นะ กลับด้าน โอเค ผิวนี้ กับด้านนี้ ติ๊กถูก เดี๋ยวดู โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ไม่มีอะไร โอเค เนาะ ตรงด้านข้าง ก็จะเหมือน กับแบบตรงนี้ ก็กดเซฟ อ่าอยากจะไปทำ drawing ก็ได้ ไฟล์นี้ถ้าเครื่องใครช้าก็ปิดได้เลยนะ ก็ปิดไปก็เสร็จมา เดี๋ยวจะเปิดไฟล์ ที่เป็น drawing เพราะว่าทำไว้แล้วนะ ใครยังทำไม่เป็นก็ไปเปิด ดูย้อนหลังได้นะครับ ลองไปดูวิดีโอที่เอาไว้ทำ template อันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกมา โอเค เห็นว่า template ทำไว้หมดแล้ว เอ๊ะจะเปิดที่ไฟล์ตรงนี้ก็ได้ ตัวทีนะ ไฟล์ตรงนี้ drawing เนี่ยก็ไปเลือก source ที่เราเซฟ source แปลว่าแหล่งครับ แหล่งที่เราเซฟชุดที่สามของ พี สอง Assembly ติ๊กถูกมา เป็นแปลว่า animation file โอเค โอเคได้มาแล้ว เมื่อกี้ติ๊กผิดนะ assemb อ๋อโอเค ครบไหม อันนี้มันเหมือนมาแค่ชิ้นนี้ ไม่ได้ก็ไปถึง โมเดล เซฟ ดับเบิลคลิก อ๋ออยู่ด้านข้างเหมือนเขา ด้านข้างก็คือตรง โอเค เอาเป็นทึบ ชิ้นนี้ปรับเป็นทึบ เปิดไฟล์ assemb ดูสักหน่อย ทำไมไอ้ชิ้นงานข้างในมันไม่มา อ้าวชัดเลยไม่มาแล้วอันนี้มีปัญหาเลย เราน่าจะลืมกดเซฟอะไรหรือเปล่า เออเดี๋ยวก่อนเรา edit ตรงนี้ ห้าห้ายี่ห้าโอเค เซฟไปแล้วนะ เอตรงนี้ไม่มา เดี๋ยวขอไปเผา ตัวชิ้นนี้มาใหม่ที ว่าเพราะอะไรมันทำไมเป็นไร โอเค เพสใหม่ เมทใหม่ อันนี้ delete ทิ้งไป นี่ เมท แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรฟิกนะมันเคลื่อนที่ได้หมดเลย โอเค เออมันจะไปพร้อมกันอ่ะงั้นเราไป fix กัน เออ fix fix ตัวนี้คลิกขวาคลิก fix โอเคอันนี้มันก็ไม่ไปมันจะไปแต่ตัวนี้นะเพราะตัวนี้เราไม่ได้ fix มัน นะครับ โอเคเหมือน mate ใหม่เลยนะ เอ๊ะเมื่อกี้กด save แล้วนะ โอเคไม่เป็นไร mate ใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยว mate ลุง คลิกที่ผิว อืม เดี๋ยวขอแก้ปัญหานิดนึงนะ อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร Assembly รีวิว อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้รีวิวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคเดี๋ยวเปิดไฟค้าง ไฟนี้ค้างไว้ก่อน ถ้ามีปัญหาจะได้แก้ นี้เราจะไปเปิดไฟ drawing นะ โอเคโมเดล เนี่ยถ้าเราเปิดไฟค้างไว้มันจะมีให้เลือกเลย เออนี่หายแล้วนะ โอเค ถูก <coughs> ถ้ามันเล็กไปก็เปลี่ยนสเกลนะ ก็จะเป็นสองต่อหนึ่งก็ได้ นะครับ สองต่อหนึ่ง มันก็คือเอาสองส่วนด้วยหนึ่งแล้วคูณเข้าไป มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยใหญ่ขึ้น สามต่อสองสเกลสามต่อสองก็คือเอาสามส่วนสองคูณเข้าไป นะ แค่นั้นเองมันก็ใหญ่ ไม่ยากครับ ทีนี้ใส่บอลลูน อ่ะเดี๋ยวก็ย่อนิดนึงจะได้ทำให้เหมือนกัน ใส่บอลลูนนะ แอนิเมชันบอลลูน part หนึ่งก็น่าจะเป็นไอ้แดงๆนี้ ปึ๊บ หนึ่ง นี่มันขึ้นหมายเลขหนึ่งเพราะว่าไอ้ตอนที่เรา mate เราเอาไอ้ชิ้นนี้ออกมาก่อน ไปหมายเลขสอง นะ เลขสามเป็นนี้เดี๋ยวมันก็จะออกเรียงมาตามเป๊ะๆเลย เนื่องจากเรา ไอ้นี่มัน เวลาเรา mate เราเรียงละตามลำดับของมันครับ หรือไม่เรียงตามลำดับเราก็ไปแก้ตัวเลขได้ไม่มีปัญหาตัวนี้นะ โอเคติ๊กถูกไป จากนั้นเราจะทำ bill หรือว่า table นะครับ คลิก bin bill of material นะครับ ก็มาคลิกเลือก อันนี้มันบอกให้คลิกเลือกเอาตรงไหน เก่าเนี่ยครับติ๊กถูกไป ได้ละครับจบ description ในนี้ไม่มีเนาะโอเคจริงๆถ้ามีก็ อธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเผื่อเป็นวัสดุอะไรพิเศษอะไรลักษณะนี้เราก็ใส่ได้นะครับ ซึ่งในงานจริงก็อาจจะมีนะ โอเคตรงนี้ที่เป็น part เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อตอนพี่ save พี่ไม่ได้ แก้เป็นชื่อคำว่า base เรามาแก้ได้นะครับ ตรงนี้ base โอเค เสร็จละนะ S C โอเคเมื่อกี้ลืมกด enter ครับ นี่เขาบอกให้เลือกอ่ะเราเลือกอันนี้มาก็เป็นตามนี้ ตรงนี้ตารางตารางเหมือนกันนะครับ เพราะว่า นี่ครับตรงนี้บอกถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นการ mate ฝึก mate ครับฉะนั้นวิดีโอนี้ ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวฝากนิดนึงนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าจะดูวิดีโอคลิปอื่นนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ หรือเข้าไปที่ช่องครับ Quantum Drawing นะครับ เข้าไปที่ช่อง คลิกที่ playlist เนี่ย ตัว solidworks อ่ะดูทั้ง playlist โอเค เนี่ยเราก็จะเลือกดูได้ว่าแบบฝึกหัดอันไหนที่เราอยากดูเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยโดยอันนี้เรียงตาม N graph สองเลยนะ ส่วนวิชา Mechanical Drawing เดี๋ยวพี่จะอัพเอ๊ะตัวทำเพิ่มเติมให้นะครับอันไหนที่มันไม่เหมือนกันนะครับหรือมีเพิ่มเติมมาเนาะเอาไว้เท่านี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ